แล้วรู้กันไม่ได้ใครทำ
มุ่งอะไรกันอ่ะ เว้ยเลย ใครทำ ฉันถามว่าใครทำ ตอบสิว่า
ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณเทิดไทยพวกเราเข้ามาก็เห็นแบบนี้แล้วครับ
ไปเอากล้องวงจรปิดมาฉันต้องรู้ให้ได้ว่าใครทำ
คือกล้องวงจรปิดเสียมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ช่างบอกจะนัดเข้ามาวันนี้ค่ะ
มันเสียอะไรตอนนี้วะ ยืนอยู่ทำไมวะไปทำงานสิไป เดี๋ยวก็ไล่ออกให้หมดหรอกไป
ทำไมคุณเทิดไทยทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ ทำอย่างกับเห็นผี
นั่นสิครับ ทำไมต้องทำหน้าตกใจที่เห็นพวกเราสองคนขนาดนั้นด้วยครับ
น้าไม่ได้ตกใจ น้าแค่หัวเสีย ที่ใครมาเล่นบ้าแบบนี้
มรณะเร็วๆนี้ แหมใครมาอวยพรคุณเทิดไทยกันคะเนี่ย เลือกรูปซะดูดีเชีย เอาไปใช้ในงานจริงได้เลยนะคะ
คุณเทียนเขาแค่ล้อเล่นนะครับ อย่าถือสาเลยนะ ผมว่านะเทิดคงไม่ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่หรอกใช่ไหมครับ เพราะเรื่องใหญ่ที่ทำเอาไว้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะปิดได้อีกนานแค่ไหน
<laughs> ฉัดร้านรัก ฉัดพูดอย่างกับน้าเนี่ย ไปทำอะไรไว้งั้นแหละ น้าจะไม่ถือสาเมียฉัดนะ ที่พูดอะไรกับน้า แค่แม่ผัวเกลียดอย่างไส้เดือนกิ้งกือเนี่ย แค่นี้ก็น่าสงสารพออยู่แล้ว ไอเดนไอกระจอกทำงานพลาดแล้วไม่คิดจะโทรบอกกูเหรอ
ก็นายสั่งไม่ให้โทรหานี่ครับ นายบอกว่าถ้ามีอะไรจะโทรมาหาเอง
นี่มึงซื่อหรือว่ามึงโง่กันแน่เนี่ยฮะนี่มันงานใหญ่นะเว้ย มึงเล่ามาสิทำไมถึงทำงานพลาด
มือปืนโดนตำรวจยิงตายไปหนึ่งคนครับนาย อีกคนหนึ่งเจ็บก็ต้องหนีหาที่กบดานครับ
เป็นถึงมือปืน แต่ไม่สามารถทำอะไรคนที่มีแค่มือเปล่าได้ <laughs> ตายโหงไปก็ดีนะ
นายครับ ผมขอค่าจ้างให้พวกมันด้วยครับ
นี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงทำงานพลาดนะยังกล้ามาขอเงินกูอีกเหรอ
โถนายครับ ถ้าเบี้ยวมันคราวนี้แล้วคราวหน้าเราจะหาคนที่ไหนทำงานให้ได้ล่ะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกมันก็รู้จักกันทุกซุ้ม แถมถ้าเบี้ยวมัน มันโดนจับขึ้นมาจะซวยถึงนายได้นะครับ
เออเออเดี๋ยวกูจัดการให้แต่กูจะจ่ายเฉพาะคนที่มีชีวิตเท่านั้นนะเว้ยคนที่ตายแต่กูไม่จ่ายเพราะถือมันไม่มีฝีมือ โถ่ยชิบหายเงินก็เสีย ไอ้ฉัดไอ้เทียนมันก็ยังลอยหน้าลอยตาไม่ตายโหงตายหากันสักที กูจะทำไงดีวะ
จะรีบไปไหนคะคุณเทิด หนีงานอีกแล้วเหรอคะ นี่ ยังไม่ใกล้เวลาเลิกงานเลยนะคะ
ฉันจะไปที่ไหน เธอมายุ่งอะไรด้วย หรือว่า อยากจะได้สามีเพิ่มอีกคนล่ะ ถึงมาวอแวร์ฉันแบบเนี้ย ถ้าอยากได้เดี๋ยวบอกได้เลยนะเดี๋ยวฉันจัดให้เลยเอาไหม
แหม คุณเทิดคะ ใกล้จะมรณะแล้วเนี่ย เรื่องตัณหาราคะ เพลาๆลงบ้างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าตายไปเนี่ยจะตกนรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเพราะว่าทำเวรทำกรรมเอาไว้เยอะอะค่ะ
ปากดีนั่นจะมึง
แต่ก็ยังดีนะคะ ตายตอนนี้ ยังได้ตายอยู่ในเมือง ไม่เหมือนคนที่เขาต้องตายอยู่กลางป่ากลางเขา คุณรู้ไหมคะ ว่ามันวังเวง แล้วก็น่ากลัวขนาดไหนอะ
แกพูดอะไรอะ
คุณเทิดคิดว่า ระหว่างที่ต้องตายในคุก เพราะคดีฆ่าคนตาย กับตายอยู่กลางป่า โดยที่ไม่มีใครรับรู้ ตายแบบไหน มันทรมานใจมากกว่ากันค่ะ
อีบ้าเอ้ยพูดอะไรว่าบ้า
ฉันจะทำให้แก ต้องชดใช้
แม่คงไม่มีบุญนะ อธิษฐานไว้ว่าให้แม่ผู้หญิงเสนียดจันไรเนี่ยออกไปจากชีวิตของแกสักที มันก็ไม่ได้ผล
แม่
ทำไม แม่พูดเรื่องจริง แค่มันไม่อยู่บ้านนี้ไม่กี่วันเนี่ยนะแม่เนี่ยสบายตาสบายใจจนบอกไม่ถูกเลยอะ ไม่อยากให้มันกลับเข้ามาเหยียบที่บ้านนี้อีกเลย ตั้งแต่ที่แกมีมันเข้ามาในชีวิตของแกเนี่ยแกเคยได้ความสงบสุขบ้างไหมฮะมีแต่เรื่องตลอดเลย
แล้วฉันเป็นคนสร้างเรื่องเหรอคะ ทำไมคุณฉัตรฉายไม่ลองคิดดีๆล่ะคะ ว่าใครกันแน่ที่มันคิดทำร้ายคุณฉัตร ใครกันแน่ที่มันเป็นเสนียดจันไรอะ
นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอ
คุณเทียน
ฉันยอมแม่คุณมามากพอแล้วนะคะ คุณก็เห็นว่าแม่คุณทำอะไรกับฉันไว้บ้างอะ ต่อหน้าคุณก็ว่าแรงแล้ว ลับหลังคุณจะขนาดไหน กับลิตาก็เหมือนกัน ทำเลวทำชั่วอะไรกับเขาไว้บ้างล่ะคะ ระวังนะคะ เขาจะกลับมาเอาคืน
แม่ แม่แม่ครับแม่ แม่
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้